คุณกำลังฟัง Alljit พอดแคสต์ร่วมกับอ่านแล้วอ่านเล่า รายการที่จะพาคุณท่องเข้าไปในโลกหนังสือ พร้อมๆกับท่องเข้าไปในจิตใจของตัวคุณเอง
สวัสดีครับ พบกับผมธนาโนนโดมทอง กับรายการ Alljit X อ่านแล้วอ่านเล่า รายการที่จะมาชวนทุกๆคน ท่องไปในโลกของหนังสือ พร้อมๆกันกับท่องเข้าไป ในจิตใจของเราเอง คุณผู้ฟังเคยเครียดจนนอนไม่หลับกันไหมครับ หรือว่ามีเรื่องกลุ้มใจมีเรื่องกังวลครับหรือแม้แต่มีนัดสำคัญในช่วงเช้าทำให้ตอนกลางคืนเนี่ยพะวงแล้วก็นอนหลับไม่ค่อยดีนะครับ หรือแม้แต่คนที่ทำงานจนกินเวลานอนไปนะครับคนที่เล่นเกมจนดึกดื่นหรือว่าคนที่ติดซีรีส์นะครับแล้วก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอน EP นี้ ผมจะมาชวนทุกๆคน มาหาคำตอบกันครับว่าการนอนของเราเนี่ยสำคัญขนาดไหน ใบ้ให้นิดนึงครับว่าสำคัญที่สุดเลยนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเรามาท่องไปในโลกของหนังสือเล่มนี้ ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ หนังสือเล่มนี้นะครับชื่อว่า Why We Sleep นอนเปลี่ยนชีวิตที่เขียนโดยศาสตราจารย์ Matthew Walker แห่งมหาวิทยาลัยเบิร์กลีย์อเมริกานะครับ โดยที่อาจารย์เนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นผอ.ของศูนย์วิจัยการนอนหลับของมนุษย์ด้วยนะครับ หนังสือเล่มนี้ก็จะพูดถึงการนอนครับว่าการนอนสำคัญยังไงนะครับ part แรกของหนังสือนะครับว่าด้วยการนอนนะครับเขาก็บอกว่าการนอนเนี่ยที่ผ่านมานะครับยังไม่ค่อยจะถูกนักวิทยาศาสตร์เนี่ยให้ความสนใจเท่าไหร่ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับการนอนเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่า มันเป็นกระบวนการสำคัญเลยในการฟื้นฟูร่างกายนะครับการต้านมะเร็งแล้วก็การรักษาหัวใจรวมไปถึงการ ปรับสมดุลของร่างกายด้วยนะครับ พูดง่ายๆว่าการนอนเนี่ยสำคัญมากกว่าการกินแล้วก็การออกกำลังกายเสียอีกนะครับ ในหนังสือนะครับได้พูดถึงเรื่องที่น่าสนใจเอาไว้ก็คือ ประเด็นแรกเลยที่สำคัญนะครับเขาพูดถึงการนอนครับว่า เราเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีวงจรในการนอนที่แตกต่างกันนะครับ เขาพูดถึงคนนอนดึกครับคนนอนดึกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพวกนกฮูกราตรีนะครับก็คือนอนดึกแล้วก็ตื่นสาย ส่วนอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นนกลากนกลากนี่ก็คือคนที่ตื่นเช้าแล้วก็นอนไวนะครับ ศาสตราจารย์บอกว่าการที่เราจะเป็นนกแบบไหนเนี่ยมันเป็นไปตาม DNA ครับก็คือฝืนไม่ได้นะฮะ แต่ว่าในโลกของการทำงานเนี่ย เวลาทำงานคือปัญหาของนกฮูกครับเพราะว่า เวลาทำงานเนี่ยมันเหมาะกับนกลากมากกว่านะครับ คนเนี่ยก็จะชอบคิดว่าคนที่เป็นแบบนกฮูกเนี่ยเป็นคนขี้เกียจนะครับและสุดท้ายนกฮูกก็จะไม่สบายครับเพราะว่า เขาเนี่ยนอนแล้วก็ทำงานผิดวงจรชีวิตของตัวเองนะฮะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย วงจรของการนอนที่แตกต่างกันเนี่ยมันมีเหตุผลรองรับนะครับก็คือมนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์ชนิดเดียวในโลกเลยที่เวลานอนแล้วเนี่ยนอนนิ่งมาก เรียกได้ว่าเหมือนตายเลยในระหว่างที่นอนนะครับแล้วการป้องกันตัวเนี่ยก็แทบจะเป็นศูนย์เลย มันทำให้ธรรมชาติเนี่ยครับจึงสร้างให้มนุษย์เนี่ย นอนหลับไม่พร้อมกัน เพื่อที่จะสลับกันเฝ้ายามครับ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยแล้วก็ผมไม่เคยอ่านเจอในเล่มอื่นมาก่อนเลยนะครับ ก็เลยทำให้เราเนี่ยมีวงจรในการนอนไม่เหมือนกันนะครับ เรื่องถัดมาครับที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยศาสตราจารย์เนี่ยเขาได้บอกเอาไว้ว่า คนที่ทำงานเป็นกะเนี่ยที่แบบเปลี่ยนเวลาการนอนบ่อยๆนะครับอย่างเช่นพนักงานที่ทำงานบนเครื่องบินนะครับแอร์โฮสเตสกัปตันที่เป็นคนขับเครื่องบินเนี่ย หรือแม้แต่คนที่ทำงานกะดึกๆนะครับ มีสถิติแล้วก็อัตราในการป่วยเป็นโรคมะเร็งนะครับโรคเบาหวานหรือมีปัญหาในเรื่องของความจำเนี่ย มากกว่าคนปกติแบบมีนัยยะเลยนะครับก็คือการนอนผิดเวลาเนี่ยส่งผลเสียกับชีวิตของเราเนี่ยมากเลยนะครับ อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจนะครับที่คิดว่าคุณผู้ฟังน่าจะสนใจเหมือนกันก็คือเรื่องของการดื่มกาแฟกับการนอนครับ โดยปกติแล้วเนี่ยคาเฟอีนในกาแฟเนี่ยครับก็จะเริ่ม ส่งผล หลังจากที่เราดื่มไปแล้วในประมาณ30นาทีนะครับแล้วก็ต้องรอประมาณ 5-7 ชั่วโมงเลยกว่า ร่างกายของเราเนี่ยจะขับคาเฟอีนออกได้หมดครับ นั่นเองเป็นเหตุผลที่ว่าเราเนี่ยไม่ควรจะกินกาแฟในช่วงบ่ายเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยก็จะขับคาเฟอีนออกไม่ทันแล้วก็จะทำให้ไปรบกวนการนอนของเราได้นะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าในบางคนเนี่ยครับเขามีเอนไซม์ในตับที่มีประสิทธิภาพมากกว่าคนทั่วไป ทำให้กินกาแฟได้แม้แต่ในยามบ่ายนะครับเพราะว่าก็จะขับคาเฟอีนออกเนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งเลยที่ร่างกายของเราเนี่ย ขับคาเฟอีนได้ช้าลงก็คือเมื่อเราแก่ตัวลงครับก็จะทำให้ระบบพวกนี้มันเสื่อมลงแล้วก็ ขับคาเฟอีนออกได้ช้าลงนะครับ เรื่องถัดมาที่เกี่ยวกับการนอนครับก็คือเรื่องของการหลับ2แบบครับก็คือแบบแรกนะครับชื่อว่า REM นะครับ อันนี้เนี่ย อธิบายง่ายๆครับก็คือจะเป็นการหลับตื้นนะครับเป็นช่วงที่เราฝัน อีกอันนึงเรียกว่า NREM นะครับก็จะเป็นการหลับลึกนะครับหลับลึกเนี่ยก็จะหลับแบบนิ่งๆนะฮะ การหลับแบบหลับตื้นเนี่ยครับ ก็จะส่งผลต่อความคิดสร้างสรรค์นะครับความคิดสร้างสรรค์ก็จะเกิดในช่วงนี้ ในเด็กเนี่ยครับจะมีการหลับแบบ REM เนี่ยมากที่สุดนะครับ ถ้าเด็กคนไหนหลับแบบ REM น้อยในตอนที่เป็นทารกเนี่ยก็จะมี ความเชื่อมโยงกับการพัฒนาการของสมองด้วยนะครับ ส่วนในผู้ใหญ่กับคนแก่เนี่ยก็ ต้องบอกว่า แม้เวลานอนจะเท่าๆเดิมกับในตอนหนุ่มนะครับแต่หลังจากที่อายุ40ไปแล้วเนี่ยก็จะสูญเสียความสามารถในการหลับแบบ NREM ลงนะครับ นอกจากนี้ครับ ก็จะมีอาการหลับๆตื่นๆเพราะว่า กระเพาะปัสสาวะเนี่ยอ่อนแอลงนะครับต้องตื่นมาเข้าห้องน้ำบ่อยๆอันนี้ถ้าเกิดใครอายุมากๆแล้วก็น่าจะเป็น น่าจะเคยเป็นแบบนี้กันนะครับ ส่วนที่คนอายุมากๆเนี่ยง่วงไวในตอนหัวค่ำเนี่ยก็เพราะว่า เมลาโทนินนะครับสารที่ทำให้เราง่วงนอนเนี่ยหลั่งเร็วขึ้น แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาสำคัญครับก็คือคนแก่เนี่ยจะชอบงีบหลับในช่วงหัวค่ำนะครับหรือว่าตอนช่วงบ่ายๆบ่ายแก่ๆนะครับก็เลยทำให้นอนหลับตอนกลางคืนเนี่ยได้น้อยลงนะครับ พอเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับแถมยังตื่นเช้าอีกพอตื่นเช้าได้รับแสงแดดไวก็เลยทำให้วงจรในการนอนเนี่ยยิ่ง มั่วเข้าไปใหญ่เลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นปัญหาในตอนที่เราแก่ตัวลงนะครับ เรื่องถัดมานะครับ เขาพูดถึงว่าเหตุใดเราจึงควรนอนหลับนะครับ อันนี้ครับเขาก็มีโค้ดที่น่าสนใจนะครับผมจะอ่านให้ฟังก็คือ นักวิทยาศาสตร์ได้มีการค้นพบวิธีการรักษาแบบใหม่ล้ำยุค ที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ยมีชีวิตยืนยาวขึ้น มีความจำดีขึ้น แล้วก็ยังมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นอีกด้วย ด้วยวิธีการนี้คุณจะหุ่นดีขึ้น แถมมันยังช่วยปกป้องคุณจากโรคมะเร็งโรคสมองเสื่อมป้องกันไข้หวัด ลดความเสี่ยงโรคหัวใจวายแล้วก็โรคหลอดเลือดในสมอง รวมไปถึงโรคเบาหวานด้วย คุณจะรู้สึกมีความสุขมากขึ้น ซึมเศร้าน้อยลง คุณผู้ฟัง สนใจไหมครับ จากคำโฆษณาสมมุติอันนี้ครับ ถ้าเป็นการโฆษณายาชนิดใหม่ เชื่อว่าต้องมีคนยอมจ่ายเงินก้อนโตนะครับเพื่อที่จะซื้อยานี้มากินแน่ๆเลยคุณผู้ฟังว่าไหมครับ แต่ต้องบอกครับว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับอันนี้ขอเฉลยก็คือ คุณไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยครับ เพราะแค่คุณนอนหลับตลอดคืนนะครับไม่น้อยจนเกินไปเนี่ย คุณก็จะได้คุณสมบัติทั้งหมดที่ผมพูดเมื่อกี้นี้มาแล้วฟรีๆเลยครับ แต่ก็อีกล่ะครับคนจำนวนมาก กลับเมินเฉยแล้วก็ทิ้งโอกาสเหล่านี้ไปนะครับ อันนี้เป็นคำเปรียบเทียบนะครับที่เขายกขึ้นมาพูดถึงความสำคัญของการนอนนะครับ ประโยชน์ของการนอนสำหรับสมองเนี่ยนะครับ ก็คือ เรื่องของความจำครับเราทุกคนเนี่ยอยากจะมีความจำที่ดี การนอนเนี่ยครับจะช่วย ย้ายข้อมูลในสมองจากในส่วนของฮิปโปแคมปัส ซึ่งเป็นการจำ แบบชั่วคราวนะครับแล้วที่สำคัญคือมันจะเต็มเร็วครับพื้นที่มันน้อย มันจะย้ายความจำของเราเนี่ยจากฮิปโปแคมปัสไปสู่คอร์เทกซ์ครับก็คือส่วนที่เป็นความจำระยะยาว การทำแบบนี้จะเกิดขึ้นในช่วงที่เรานอนหลับนะครับ ทีนี้ข่าวร้ายของนักเรียนที่ชอบอ่านหนังสือโต้รุ่งก็คือ เมื่อคุณไม่นอนเนี่ยครับคุณก็จะลืมหนังสือที่คุณอ่านเนี่ยไวนะครับก็เหมือนกับจริงๆเราอดนอนไปก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ นอกจากนั้น เรื่องของการงีบหลับเนี่ยก็ยังช่วยให้สมองของคุณเนี่ยครับพร้อมที่จะจดจำข้อมูลใหม่ๆได้มากขึ้นอีกด้วยครับ และที่น่าแปลกก็คือ นอกจากการหลับเพื่อจำแล้วเนี่ยการนอนหลับเนี่ยยังช่วยให้สมองลืมอีกด้วยนะครับ คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเราจะลืมไปทำไมนะครับคำตอบก็คือ ลืมเพื่อที่จะเหลือพื้นที่เอาไว้จำใหม่จำได้ไหมครับเมื่อกี้ที่พูดถึงฮิปโปแคมปัสนะครับเพราะว่าพื้นที่มันน้อยนะครับ ถ้าเราไม่ลืมเนี่ยเราก็จะจำสิ่งใหม่ๆไม่ได้นะครับ อีกเรื่องนึงนะครับที่น่าสนใจก็คือ การปรับทักษะให้สมบูรณ์ครับอันนี้ Amazing มากๆเลยนะครับผู้เขียนเขาได้เล่าถึงนักเปียโนครับนักเปียโนคนหนึ่งเขาเล่าว่าเขาเนี่ยฝึกเล่นเพลงจนดึกเลยแต่ก็ยังเล่นเพลงเนี่ยไม่คล่องนะครับ บ่อยครั้งเลยที่เล่นผิดจังหวะตรงจุดเดิมนะครับเขาก็เลยนอนครับนอนอย่างหงุดหงิด แต่แล้วพอเขาหลับไปใช่ไหมครับเช้าวันถัดมาเนี่ยเขาก็ตื่นขึ้นมาแล้วกลับไปเล่นเปียโนเพลงเดิมครับ ปรากฏว่ากลับเล่นได้ถูกต้องแบบไร้ที่ติเลยนะครับตัวนักเปียโนคนนี้ก็เลยงงมากนะครับ เรื่องนี้เองครับก็เลยเป็นเรื่องที่จุดประกายให้กับ ศาสตราจารย์แมทธิวเนี่ยเขาได้ทำการทดลองเรื่องของการปรับทักษะแล้วก็ ศาสตราจารย์เนี่ยได้ผลสรุปออกมาครับว่าการนอนหลับเนี่ยแหละ จะช่วยให้ทักษะที่เราฝึก แบบที่ยังไม่สมบูรณ์เนี่ยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับก็คือเหมือนกับ มันไปประมวลผล หรือไปพัฒนาทักษะเนี่ยในช่วงเวลาที่เรานอนครับ โดยปัจจุบันเนี่ยนะครับมีนักกีฬามากมายเลยที่ทำแบบนี้ครับก็คือ เพิ่มทักษะให้สมบูรณ์ด้วยการนอนครับโดยอาจจะแบบใช้วิธีการงีบหลับสลับกับการฝึกเนี่ยไปเรื่อยๆนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยนักกีฬาก็เริ่ม ที่จะนอนมากยิ่งขึ้นครับเพราะว่ามันเอฟเฟกกับศักยภาพทางร่างกายเนี่ยโดยตรงเลยแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการเลี่ยงอาการบาดเจ็บได้ด้วยนะครับ ประโยชน์ข้อสุดท้ายของการนอนต่อสมองก็คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับที่เป็น ทักษะที่สำคัญมากเลยในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตนะครับ การนอนเนี่ยทำให้เกิดการเชื่อมโยงข้อมูลกันภายในสมองนะครับ ซึ่งมันเกิดขึ้นระหว่างการฝันนะฮะ ซึ่งก็คือการหลับแบบ REM นั่นเองที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่จะต้องทำงานแล้วต้องใช้ skill เรื่องของความคิดสร้างสรรค์เนี่ยอย่าลืมนอนให้มากพอนะครับ ทีนี้ถัดจากประโยชน์เรามาดูโทษกันบ้างดีกว่า โทษของการนอนน้อยหรือว่าการอดนอนเนี่ยนะครับแรกสุดเลยครับการอดนอนเนี่ย ส่งผลกระทบที่ร้ายแรงมากเลยต่อร่างกายของเรา มากจน Guinness Book เนี่ยครับเขาต้อง ยกเลิกการบันทึกสถิติของการอดนอนเนี่ยคือเลิกไปเลยนะครับเพราะว่ามันส่งผลเสียกับร่างกายนะครับ ผู้เขียนได้พูดถึงประเด็นที่น่าสนใจนะครับว่าคนส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยนอนน้อยมากก็คือประมาณ6ชั่วโมงนะครับรวมถึงตัวผมเองก็ด้วยนะฮะ คนเหล่านี้เนี่ยนอนน้อยจนชินนะครับ พอชินกับการนอน6ชั่วโมงก็คือนอนน้อยเนี่ยร่างกายมันก็เลยเริ่มปรับตัวครับ ปรับตัวก็คืออยู่ในสภาพที่มันตื่นตัวน้อยลงแล้วก็ ความอ่อนเพลียในระดับต่ำๆนี้เองเนี่ยทำให้เราเคยชินนะครับ เทียบง่ายๆก็คือคนเหล่านี้ครับที่นอนน้อยเนี่ย performance ของเขาเนี่ยตกลงไปเหลือแค่ 80% นะครับแต่ตัวเขาเองเนี่ยคิดว่าไอ้ performance 80% ของเขาเนี่ย มันคือ 100% ของเขานะครับก็คือตัวเองเนี่ย เพราะนอนน้อยมานานใช่ไหมครับประสิทธิภาพก็เลยต่ำลงไปโดยที่ไม่รู้ตัวแต่ตัวเองเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยยังทำงานได้ 100% อยู่นะครับ ฟังดูน่ากลัวมากเลยนะครับเนี่ยอันนี้ยังไม่นับถึงสุขภาพที่เสียไปนะครับจากการนอนน้อยจนชินด้วยนะครับ มีงานวิจัยนะครับที่เขาทำมากว่า30ปีแล้วก็ได้ผลสรุปออกมาแล้วว่า หลังจากที่เรานอนตื่นมาแล้ว16ชั่วโมงเนี่ย สมองของเราเนี่ยก็จะเริ่มหยุดทำงานครับ มนุษย์แทบทุกคนเลยต้องการการนอน7ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ การนอน6ชั่วโมงติดต่อกัน10วันเนี่ย จะทำให้สมองเนี่ย ทำงานได้แย่เท่าๆกับคนที่อดนอนมา24ชั่วโมงติดต่อกันเลยนะครับน่ากลัวมาก อีกเคสนึงที่น่ากลัวเหมือนกันก็คือ เมื่อคุณนอนน้อยแล้วไปขับรถครับ ผลลัพธ์เนี่ยมันแย่มากกว่าการเมาแล้วขับอีกนะครับ คนที่เมาเนี่ยเขาจะแค่แตะเบรกเนี่ยช้านะครับ แต่ถ้าเกิดคุณหลับในเนี่ยแค่3วินาทีเนี่ยนะครับลองนึกดูครับว่าจังหวะนั้นเนี่ยคุณไม่ได้แตะเบรกเลย อุบัติเหตุนะครับ อัตราการเกิดอุบัติเหตุจากคนที่ง่วงแล้วขับเนี่ย จึงน่าตกใจมากเลยครับว่ามากกว่าคนที่เมาแล้วขับรวมกับคนที่ใช้ยาเสพติดเนี่ยรวมกันเสียอีกนะครับ ดังนั้น ถ้าเกิดคุณขับรถแล้วง่วงนะครับก็ ขอแนะนำว่าให้จอดพักเถอะครับมันส่งผลที่น่ากลัวมากๆเลย นะครับ นอกเหนือจากเรื่องที่พูดไปแล้วนะครับ ยังมีเรื่องของการ ที่ อดนอนนะครับเพื่อที่จะไปอ่านหนังสือสอบอย่างที่เมื่อกี้เคยบอกไปแล้วนะครับ ถ้าคุณอดนอนมาแค่1คืนนะครับ แม้ว่าคืนหลังจากนั้นเนี่ยคุณจะ นอนชดเชยนะครับนอนชดเชยอีก2วันเลยนะครับ แต่ว่าความสามารถในการจดจำสิ่งใหม่ๆเนี่ยมันจะบกพร่องไปถึง 40% เลยทีเดียวนะครับก็ อาจจะเทียบได้ว่า ถึงกับสอบตกเลยทีเดียวนะครับน่ากลัวมากๆนอกจากนี้ครับความจำที่ถูกสร้างขึ้นโดยปราศจากการนอนเนี่ย มันจะสลายไปอย่างรวดเร็วเลยครับก็สรุปสั้นๆว่า ไม่ควรอดนอนนะครับเพื่อที่จะไปอ่านหนังสือสอบนะครับ แล้วก็คนที่นอนน้อยมากกว่า6ชั่วโมงเป็นประจำเนี่ยก็จะมีโอกาสในการเกิดภาวะ โรคหัวใจหยุดเต้นมากกว่าคนปกติถึง 4-5 เท่า มีโอกาสเกิดหัวใจวายแล้วก็โรค หลอดเลือดสมองเนี่ยมากกว่าคนปกติ2เท่านะครับ แล้วก็มีโอกาสเกิดโรค หลอดเลือดเลี้ยงหัวใจอุดตันเนี่ยมากกว่าคนปกติ 2-3 เท่านะครับ มีแต่เรื่องโรคทั้งนั้นเลยนะครับ ก็คนส่วนใหญ่ในวัยผู้ใหญ่เนี่ยก็จะงานเยอะแล้วก็นอนน้อยนะครับ ทีนี้ ยิ่งเรานอนน้อยนะครับก็จะยิ่งกินมากยิ่งกินมากก็ยิ่งอ้วนนะครับอันนี้นี่เองมันเป็นการเพิ่มโอกาสของโรคเบาหวานด้วยนะครับ นอกจากนั้นครับการนอนน้อยเนี่ยก็ยังไปทำลาย เซลล์ที่แข็งแกร่งที่ไปช่วยกำจัดโรคมะเร็งเนี่ยไปกว่า 70% เลยทีเดียวนะครับจน WHO เนี่ย เขาจัดให้การทำงานกะดึกเนี่ยเข้าข่ายที่จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ก่อโรคมะเร็งได้อย่างเป็นทางการแล้วด้วยนะครับ ยังไม่หมดนะครับโทษของมันเนี่ยการอดนอนเนี่ยครับยังทำให้ตัว HDL เนี่ยต่ำลงนะครับ HDL คือไขมันดีนะครับก็เลยไปโยงเข้ากับโรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดนะครับ แล้วก็ยังทำให้เทโลเมียร์เนี่ยเสียหายนะครับเทโลเมียร์นี่ก็เป็นเซลล์ที่ทำให้อายุยืนนะครับ ก็ โรคภัยไข้เจ็บมากมายเลยทีเดียวครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ยอมนอน นะครับ เรื่องถัดมานะครับเขาพูดถึงการที่โทมัส อัลวาเอดิสันเนี่ยเขาค้นพบหลอดไฟเนี่ยครับ อันนี้เนี่ยมันกลับกลายเป็นการสร้างปัญหาใหญ่ให้กับการนอนเลยนะครับเพราะว่า แสงสว่างจากหลอดไฟอันนี้ทำให้วงจรในการนอนของมนุษยชาติเนี่ยเปลี่ยนไปตลอดกาลเลย จากที่พวกเราเนี่ยเคยนอนหลับตามเวลาเพราะว่าพระอาทิตย์ตกใช่ไหมครับก็มืด เหตุการณ์ที่มีหลอดไฟขึ้นมาเนี่ยทำให้เวลาของเราเนี่ยยืดออกไป 3-4 ชั่วโมงแล้วก็ยาวมากขึ้นเรื่อยๆยิ่งในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่น iPad หรือสมาร์ทโฟนเนี่ย ก็ยิ่งทำให้พวกเราเนี่ยครับ หลับยากขึ้นไปอีกนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจของหนังสือนะครับเขาพูดว่าการล้างหน้าก่อนนอนเนี่ยครับ กลับทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเย็นลง แล้วกลายเป็นว่าช่วยให้เราเนี่ยหลับดีขึ้นนะครับน่าแปลกไหมครับเราเนี่ยคิดว่าล้างหน้าแล้วแบบจะทำให้ตื่นใช่ไหมฮะ รวมไปถึงการที่บางคนเนี่ยชอบเอามือเอาเท้าออกมานอกผ้าห่มเนี่ย ก็ทำให้ร่างกายเย็นลงแล้วก็หลับดีขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ มีผลวิจัยออกมานะครับว่าอุณหภูมิห้องที่ดีที่สุดในการนอนเนี่ยคือ18องศานะครับอันนี้ คิดว่าอาจจะเป็นของทางฝั่งเมืองนอกนะครับมันอาจจะหนาวเกินไปสำหรับคนประเทศเรา นะครับ แล้วก็หลายๆคนนะครับที่ ตั้งนาฬิกาปลุกนะครับถูกปลุกโดยเสียงนาฬิกาปลุกเนี่ยอันเนี้ย มันเขาบอกว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับยิ่งการกดสนูซบ่อยๆเนี่ยก็จะยิ่งแย่ต่อสุขภาพของเรานะครับ สิ่งที่ดีที่หนังสือแนะนำก็คือ การนอนแล้วก็ตื่นเองให้เป็นเวลาทุกวันนะครับไม่เว้นแม้แต่วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ถัดมานะครับเรื่องที่น่ากลัวก็คือเรื่องของยานอนหลับครับ ยานอนหลับเนี่ยครับ มันไปคล้ายกับยาเสพติดนะครับที่ไปรบกวนธรรมชาติของการนอนนะครับ คุณอาจจะหลับไวขึ้นสัก10ถึง30นาทีแต่ว่า คุณภาพในการนอนเนี่ยครับมันไม่ได้ดีไปด้วยเลย คำแนะนำก็คือคุณเนี่ยควรจะปรับตัวเองดีที่สุด ทีนี้ครับในหนังสือนะครับใน part สุดท้ายของหนังสือเนี่ยเขาได้พูดถึง เคล็ดลับนะครับของการนอนนะครับเขาก็มีเคล็ดลับวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยหลับได้ดีนะครับ12ข้อนะครับมาแนะนำให้ฟังกัน ข้อแรกครับก็คือให้เราเนี่ย เข้านอนแล้วก็ตื่นนอนเวลาเดิมทุกวันนะครับคนเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบทำอะไรเดิมๆครับ การตื่นนอนสายๆในวันหยุดแล้วก็ แบบเหมือนนอนยาวเนี่ยทำให้เวลาเรา วันจันทร์นะครับเราก็จะตื่นยากขึ้นนะครับข้อนี้ สำคัญที่สุดเลยนะครับให้เข้านอนและตื่นนอนในเวลาเดิมนะครับข้อ2ครับไม่ควรออกกำลังกายในช่วง 2-3 ชั่วโมงก่อนเข้านอนนะครับ แม้ว่าเราทุกคนเนี่ยควรจะออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ30นาทีเป็นประจำทุกวันแต่เราก็ไม่ควรออกกำลังกายให้ใกล้กับเวลานอนนะครับเพราะว่านอกจากจะหลับยากขึ้นแล้วเนี่ย ยังทำให้ประสิทธิภาพในการนอนเนี่ยลดลงอีกด้วย ข้อ3ครับก็ให้งดกาแฟ8ชั่วโมงก่อนเข้านอนครับ ข้อ4ครับให้หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์หนักๆก่อนนอนนะครับเพราะว่าการดื่มแอลกอฮอล์มากๆเนี่ยมันไป รบกวนการหลับแบบ REM นะครับ ข้อ5ครับ หลีกเลี่ยง อาหารมื้อใหญ่ในยามดึกเพราะว่า อาการอาหารไม่ย่อยเนี่ยมันจะไปรบกวนการนอนนะครับรวมถึงการดื่มน้ำมากเกินไปด้วยนะครับก็ทำให้เราเนี่ย ต้องตื่นมาเข้าห้องน้ำบ่อยในกลางดึก ข้อ6ครับให้หลีกเลี่ยงยาที่รบกวนการนอน ยาบางชนิดเนี่ยครับอาจจะมีผลข้างเคียงนะครับ ในการนอนให้ลองปรึกษาแพทย์ดูครับว่าสามารถที่จะกินยาเหล่านี้ในตอนกลางวันได้หรือเปล่านะครับ ข้อ7ครับ อย่างงีบหลับหลังบ่าย3นะครับ การที่แบบเราไปงีบหลับในช่วงบ่ายเนี่ย ก็จะทำให้คุณเนี่ยหลับในตอนกลางคืนได้ยากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อ8ครับ ผ่อนคลายก่อนเข้านอนนะครับก็ให้หากิจกรรมที่ช่วยให้คุณเนี่ย รู้สึกผ่อนคลายก่อนเข้านอนอย่างเช่นการอ่านหนังสือหรือว่าฟังเพลงเบาๆนะครับ ข้อ9ครับเขาแนะนำให้แช่น้ำร้อนก่อนเข้านอนนะครับ การแช่น้ำร้อนเนี่ยจะทำให้อุณหภูมิร่างกาย ลดลงนะครับ แล้วระหว่างที่เราแช่น้ำเนี่ย ก็จะทำให้คุณเนี่ยผ่อนคลายนะครับพร้อมสำหรับการนอน ข้อ10ครับ ทำให้ห้องเนี่ยมืดสนิทแล้วก็เย็นแล้วก็ปลอดอุปกรณ์ไฮเทคนะครับ11ครับให้สัมผัสแสงแดดวันละ30นาทีนะครับ12นะครับข้อสุดท้ายก็คืออย่านอนตาสว่างอยู่บนเตียงนะครับ ถ้าคุณพยายามนอนมาแล้วกว่า20นาทีแล้วยังนอนไม่หลับเนี่ย ให้ลุกขึ้นมาทำกิจกรรมที่ช่วยให้คุณเนี่ยผ่อนคลายจนกว่าคุณจะรู้สึกง่วงนะครับ เพราะว่าความวิตกกังวลเรื่องนอนไม่หลับเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยครับนอนหลับยากกว่าเดิมนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับเป็นอีกเล่มนึงเลยที่ผมเนี่ยชอบมากๆแล้วก็หยิบเอามาอ่านทุกครั้งเลยที่ตัวเองเนี่ยชอบที่จะหลงลืมครับว่า เราเนี่ย จะต้องจำเป็นต้องนอนมากๆนะครับบางทีก็ทำธุระทำงานอะไรจน กินเวลานอนไปเยอะนะครับเล่มนี้ก็แนะนำสำหรับทุกคนเลยนะครับ ใน EP หน้าผมจะพาเพื่อนๆ ไปท่องโลกของหนังสือเล่มไหน อย่าลืมติดตามฟังกันได้ทางรายการ Alljit X อ่านแล้วอ่านเล่านะครับ แล้วก็ก่อนจะจบ EP นี้ครับผมก็อยากจะฝากแอป Alljit ที่ปรึกษาสุขภาพใจไว้กับทุกๆคน เพราะเราเชื่อว่าจะเดินทางต่อได้อย่างไรหากใจเราไม่พร้อม ใช้งานได้ฟรีทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android แค่เสิร์ชคำว่า Alljit A L L J I T แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ
Alljit พอดแคสต์ร่วมกับอ่านแล้วอ่านเล่า ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android